เออขอบคุณมากเลยนะ ที่เป็นห่วงอะเพราะ
นับ ฉันอยากให้แกเจอแต่คนดีๆนะ อย่าปล่อยให้ใครมาทำให้แกเจ็บซ้ำๆหรือทำให้แกมีแต่เรื่องวุ่นวาย คนแบบนั้นอ่ะ มัน อย่าว่าแต่ได้ใจเลย แกไม่ควรอยู่ใกล้ด้วยซ้ำ
อืม ทำไมแกพูดเรื่องนี้อ่ะ
ฉันไม่อยากให้แกเสียใจอีกแล้วอะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แล้วถ้าใครทำกับแกแบบนั้น ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
ใจนะ
ไป
คิมอยู่ไหน
คุณมาทำอะไรคุณแทน
จนป่านนี้ยังไม่บอกความจริงกับนับอีกเหรอ ไอ้เรื่องลุงหนวดนั่นน่ะ จะปั่นหัวนับไปถึงไหนวะ
อะไรของคุณวะ ก็ผมบอกแล้วไง ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ กลับไปได้แล้ว นี่มันที่ของผม ผมจะทำงาน คุณเลิกคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกได้ปะ คุณจะทำให้นับประทับใจ คุณจะเสียสละ มันเรื่องของคุณเว้ย แต่เลิกกดสิ่งที่คนอื่นทำสักทีว่ามันไม่ถูก ไอ้ที่คุณทำอยู่เนี่ย แค่อยากให้นับรักไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วคุณน่ะ มีโอกาสตั้งเยอะแยะ แต่ทำให้เขาเสียใจไม่จบไม่สิ้น คนแบบนี้อาจจะได้ใจนับคนอย่างคุณน่ะ มันไม่ควรจะมีใคร
ถ้าคุณไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมายุ่ง คุณเลิกดูถูกความรักที่ผมมีให้นับได้แล้ว ทั้งชีวิตผมผมให้นับไปหมดแล้ว โถ่ย
ยะ ยะ
มึงจะทำอะไร
โอ้ไม่อยู่สักทีดิ แบบนี้เหรอที่เรียกว่าความรักอ่ะพี่บอกว่ารักแล้วพี่กัดกันอย่างหมาแบบนี้เนี่ยนะแล้วมีใครควรได้รับความรักมาบ้างวะห่วยห่วยทั้งคู่เลย
ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะผมอ่ะผมจบมันเอง พี่ขอโทษว่ะอลิ
ไม่เป็นไรพี่ แต่ผมว่าเรื่องนี้พี่ต้องเคลียร์นะพี่คิม
มันไปไม่ได้เว้ย ที่ยังไงดับก็ดูเรื่องนี้ไม่ได้อะ
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า